สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคย วันนี้บ่าวต่าจะมาอัปเดตชีวิตของเจ้ากิ้นนะครับ หลังจากหายป่วยจากโรคไข้หัดนะครับ มาน่าจะ 2 ปีแล้วมั้งครับนี่ เอฟซีหลายท่านก็คอมเมนต์มาว่าให้ถ่ายหมาตัวที่มันเป็นหัดตอนที่มันเป็นตอนนั้นนะครับ ว่าชีวิตการเป็นอยู่มันเป็นยังไงนะครับ มื้อนี้บ่าวต่าจะมาอัปเดตชีวิตของมันนะครับ กิ้น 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 มา แต่ก่อนนี่เป็นหมาพรานนะครับตัวนี้ รูปร่างหน้าตาก็ค่อนข้างที่จะหล่อเหลานะ ผู้สาวหลายเด้คนนี้ แต่ว่าการแล่นของมันนี่ก็สิแคล่วคล่องว่องไวคือเก่านะครับ แต่ว่าท่าทางในการเดินการย่างนี่ก็สิเป็นจึ๊กๆ จักๆ คล้ายๆ หุ่นยนต์นะครับ โอเค นะครับ เบิ่งจากหน้าตาของมัน ดูจากแววตาของมัน มันก็หายดีแล้วครับผม หลายปีนะ น่าจะ 2 ปีแล้วครับ เจ้ากิ้นนะครับ ตอนนี้มันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ กิ้น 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 มา เดี๋ยวพาไปแล่น โอเค เดี๋ยวผมจะพาขี่มอไซค์แล้วให้เจ้ากิ้นแล่นตามเบิ่งนะครับ ว่าลักษณะท่าทางเป็นจังได กิ้น เร็วเร็ว ไป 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 นะครับ อัปเดตเจ้ากิ้นนะครับ แล่นนะครับ หันดีนะครับ ไปกิ้นไป แล่น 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 ขี่ไวกว่านี้ ไป เร็ว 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 โอ้ย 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 นี่แล่นนะครับ เอ้ย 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 นะครับ เจ้ากิ้น เจ้ากิ้นสุดยอด เอาไป ไป ไปต่อ เร็วเร็ว ครับ หลังจากที่แล่นมาก็เมื่อยครับ ลิ้นห้อยเลย ครับ บ่าวต่าก็ได้ทำการถ่ายคลิปตอนเจ้ากิ้นแล่นนะครับ แล่นหันคือเก่า แต่ว่าสงสัยสิย่างสามขาแล้วตอนนี้ <laughs> สังเกตท่าทางการยืนเมื่อยคักครับ <laughs> โอเคครับ เอาให้เอฟซีได้ติดตามกันนะครับ เจ้ากิ้นหายจากการเป็นไข้หัดมาเป็นเวลาน่าจะ 2 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ว่าเวลาย่างก็สิแข็งๆ แน่ครับ อันใดที่หลงเข้ามานะครับ หรือประเภทมักแบบคลิปแบบมักสัตว์แบบนี้ มักหมา มักเลี้ยงหมาก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเกษตรอีสานออนซอนด้วยนะครับ